วันนี้เราจะมากินเป็ดปักกิ่ง นี่มีท่าด้วย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ปักกิ่ง
โอ้โหที่ไหนครับ
ที่ร้าน Jade Garden นะคะ ที่สาขาเมืองทองธานีก็อยู่ใน Beehive เลย เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็เลยราคาเต็มจริงๆอ่ะถ้าเรามาวันธรรมดามันก็จะเป็น 399 แต่ก็จะไม่รวมค่าทำอีก 2 เมนูเนาะ ที่เอาเนื้อไปทำแต่วันนี้
อ่า
690 ก็คือรวมเมนูที่เราเลือกไป 2 เมนูแล้วด้วย ก็ไม่ต่างกันมาก ตอนนี้ก็หิวมากเวอร์ ไปกินกันเลยไหมครับ
ไป
Let's go เมนูที่เราสั่งเนื้อเพิ่ม 2 เมนูก็เป็นเป็ดทอดกระเทียมกับราดหน้า ยูอันนี้คือเป็ดทอดกระเทียม
ทอดกระเทียม
เอา
ที่มันไม่เคยเป็น
กระเทียมมาเป็นเม็ดๆเลยจ้ะ
เป็ดอร่อยเนาะ
อร่อย
เนื้อนุ่ม
กระเทียมก็คือ
รสชาติดี กินได้
กระเทียมเขาก็ทอดเป็นแบบหัวๆแหละ
อร่อยปะ ต้องปรุง ปุ่ม
เต็มปากเลย เป็นไงครับเป็นไงครับ พูดไม่ออกเลยครับโอ้อร่อยมากอ๋อไม่ใช่เต็มปาก
เป็นไงครับ
น้ำจิ้ม หนังกรอบมาก น้ำจิ้มหอยชิมก็อร่อย
เต็มมาเต็มมือ
ไป นี่เส้นมาเป็นแบบว่าแผ่นใหญ่ๆ เดี๋ยวเราหั่นแบ่งใส่ถ้วยแล้วเราราด
นี่ดูความหนา
อย่างนี้เป็นกรอบๆ กรอบอ่ะ
กรอบอ่ะ เออเป็นน่ากินครับ
เป็นแบบเส้นกรอบๆชิม
เนื้อเป็ดนุ่มมากเลยเนี่ย เป็ด เนื้อเป็ดเลย
เส้นใหญ่ดีมาก กรุบ เนื้อเป็ดก็ใหญ่มาก ดูความที่คนหิวสั่งอาหาร โอ้ กินยังไงหมดเนี่ย ขนมจีบกุ้ง วัว อ้วนมาก ร้อนละอุ๊ย กุ้งเป็นตัวเลย ขนมจีบคือใหญ่สะใจมาก เต้าหู้ทอด ข้างในเป็นกุ้ง ฟองเต้าหู้ของกุ้งมา กุ้งเป็นตัวเลย เดี๋ยวชิมปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วนะจ๊ะ
ปลาแช่แข็ง
นี่อะไร ปลาเก๋า เป็นไงครับ อันไหนอร่อย
ราดหน้าอร่อย
ราดหน้าอร่อย จริง แน่
มีกุ้ง
อากาศต้มเผือก น้ำแบบเจ้มจน
หมูกรอบกับไม่กรอบนะ
หมูนุ่ม หมูกรอบนุ่ม ร้อน
ไม่มีเต้าเจี้ยวนะ
มีน้ำจิ้มด้วยให้ด้วย
เนาะ มีน้ำจิ้มสุด
เอาบนมือนะคะผม ต้นหอมอเล็กนิดเดียว
มีกั้ง นั่นนะ
เป็ดปักกิ่ง
ถูกกรอบ กรอบนะพู แล้วเรากินนะหมูสับกุ้ง เนี่ยแบบ
คืออะไรแป้งหมด
รีวิวการกินเป็ดปักกิ่ง แบบไม่อ้วน เพราะเราจะตัดแป้งออก นะฮะ
แล้วหนังอ่ะ
เราก็จะใส่ผัก ไม่นับดิ น่า
กินทั้งแผ่นไม่ต้องพับ ฉ่ำปะ
ถ้าใครคิดว่าเลี่ยน ใช่
อิ่มแล้ว อิ่มมากเวอร์ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ถ้าไม่ได้พูดอธิบายอะไรก็ให้รู้ไว้ว่าหิวมาก เล่นกินอย่างเดียวเลย เสียไปเท่าไหร่1,700
1,790
1,700เกือบ1,800อ่ะ ไปแล้ว bye bye เจอกันใหม่ร้านหน้า